สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาทำถนนนะครับผมขอกันมาเยอะเสียเหลือเกินนะครับขอกันมาแทบทุกคลิปเลยนะฮะวันนี้ก็จะมาจัดให้นะครับผมงานของเราก็คือขยายถนน4เลนนะครับผม ก็เพิ่งเคยทำนะครับขยายถนน4เลนอ่ะนะเดี๋ยวนะครับผมเราจะเอาหัวลากเนี่ยนะครับไปขนทรายเนี่ยเอาไปเทรองพื้นก่อนเลยนะครับจากนั้นนะฮะเราจะวิ่งมาเปลี่ยนเอาหางโลเบตนะครับผมแล้วก็เอารถเกตไปนะอันดับแรกก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไปโหลดทรายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาทรายที่โรงโม่นะครับผมวันนี้ โอ้โหเสียงรถเกมแม่งโคตรลั่นเลยว่ะ
แล้วพี่ธรรมดาครับผมคนหลอก
โอ
ไม่ได้
้ พี่อาจจะไม่ได้ยินเกมพูดนะเนี่ยเอาตรงเลย
<laughs> ก็
เดี๋ยว
เสียงเกม
คุยกันไม่รู้เรื่องนะเกม
เดี๋ยวผมขับห่างๆพี่ไว้ก่อนพี่
ฮะ
ผมจะขับห่างๆพี่ไว้
เสียงก็ดังเลยนะครับทั้งที่เราเป็นคนทำเสียงท่อเองอะนะ <laughs>
ไปแล้ว
ล็อกกี้สายยุนครับผม ถ้าสายยุนจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะ <laughs> รั่วเลย
แต่ก็ต้องใส่แบบใส่เป็นรถรุ่นด้วยนะพี่เนาะ
อันนี้ก็มีแค่หมวกกับไอ้กล่องด้านบนนะครับผมก็ เรียกว่าสายยุ่นไว้ก่อนนะสายยุ่นสายยุ่น <laughs> สายยุ่นครับ
เจอกันเจอกัน
เกมอย่าจี้ตูดล็อกกี้พี่นะเบรกโคตรดีเลยอ่ะพี่จะบอกให้ ไปไปไปชั่งน้ำหนักนิดนึงครับผม
รับพ่วงรถเที่ยว
รถเปล่า19 ตันนะ โอเค
รถเปล่า15 ตัน
15 ตันเลยเหรอแม่เดี่ยวโอ้โห
8 ตันพี่
ทำไมหนักจังเลยอ่ะ
รถผม8 ตันพี่8 9 ตัน
มาเดี๋ยวเรามาโหลดทรายก่อนครับผมเอาทรายไปเทรองพื้นทำถนนนะครับ มาเลยครับผมเอ้ยหมวกใครวะมาลืมไว้ตรงนี้ เซเบิลใช่ไหม อันนี้ทรายครับ โหลดทรายก่อน แม่ช่างหล่อจริงเลยว่ะ
ตัวอะไรก็ใช่แล้วผมแพ้อยู่นะ
เกมตัวดีโอ้โหรถพี่ไม่อย่างรอว่ะ
ผมหลอกกว่า แล้วไม่สุดแล้ว
ไปครับ ไปกันเลย
ไอ้
เดี๋ยวพี่มุ่งหน้าไปชั่งน้ำหนักรอ
โหโคตรหล่อผม มาครับผม เต็มลำแล้ว
กี่ตันเอ่ยรถเปล่า หนักล้อหรือเปล่าวะเนี่ยล้อเยอะโอ้ เท่าไหร่วะ59 ตันเกือบ60 ตันนะครับอันนี้เป็นทรายเปียกแน่เลยอ่ะหนักปือเลยอ่ะ
ไอ้ที่ผมใส่ กี่ตันเนี่ย ของผมก็890 890กิโล8ตันเท่าเดิมครับผม
ฮะใช่เหรอ
แต่ใส่ทรายมาเต็มลำแต่น้ำหนักไม่ขยับนะทุกคนนะ ไป
โหพ่วงแบบสูงเลย
เดี๋ยวแทบไม่ขึ้นนะทุกคนนะ
เนี่ยเกมรถพี่ลอยลำแล้วบอกเลยว่าใครก็ตามไม่ทันนะครับ
แต่ว่าผมกำลังจะพุ่งเหยียบรถพี่
เฮ้ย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 มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะโอ้โดนเมกาจี้ว่ะทุกคน โดนเมกาจี้ว่ะ
ธรรมดาพี่รถแรงครับ
เอาแล้วเอาแล้วเมกาจี้เราแล้ว
ไกลบ่อายไกลบ่
บอบอบอ ไอ้ตรงสี่แยกนี่ไงเกมจำได้ไหม
ไกลเนาะ
ตรงสี่แยกอ่ะ
ครับผม
เบาได้เบานะครับ เบาได้เบานะครับผมเดี๋ยวพี่เทก่อนก็ได้ นี่เลยครับ ขยายถนน4 เลนนะครับผมตรงนี้ เอาทรายมาลองพื้นก่อนเลยอันดับแรก
ระหว่างนี้เราก็ถ่ายปกรอครับผม
เอาถอยไม่ตรงว่ะ
เราไม่เทครับผมเดี๋ยวเรากลับไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไม้จะขับมา
แล้วเกมทำไมพี่ถอยไม่ตรงวะ
อ้าวพอแล้วพี่พอแล้ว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 
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เดินหน้านิดนึง นี่เดี๋ยวเกมเทแบบพี่นะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผม
ประมาณนี้พอดีเลย เหลือเยอะไหม โหยาวๆเลยครับบอกเลย โอเค เดี๋ยวเกมเทดูก่อนว่ามันสุดหรือเปล่าถ้าเกมสุดก็เดี๋ยวเที่ยวนี้พี่ปารถเกตมาเลย
เทต่อพี่เลยใช่ป่ะพี่
เดี๋ยวเกมเทต่อพี่เลย พ่อนั่นแหละ เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยไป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 เบาเบาเบานิดนึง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 
แผ่นอย่างเทียบเลยนะ
อีกครับผมอีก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  ไปไปไปโอเค
กับสุดครับผม
เดี๋ยวเกมไปเอามาอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้เออจริงมันก็ 2เที่ยวนี่หว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาด้วยอีกเที่ยวหนึ่ง
ได้ โอเคครับผม
ไปไปไป เดี๋ยวเราไปเอามาอีกเที่ยวนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนเอารถเกตมานะครับ
ไปพี่ตามเลย
เดี๋ยวรถเกตเราได้ออกงานแน่นอน
เราแรงนะทุกคนนะ ว่าที่ดักแม่งก็ไป
รถพี่วิ่งอยู่ประมาณ80ไม่เร็วเท่าไหร่
ร้อย เนี่ยแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ดูดิทุกคน ถนนมีไม่วิ่งอ่ะนะพี่น้อยเกมนะ
รถแรงพี่ โอ้มันแรงจัดเลยอ่ะ รถผมมันเอียงอะไรเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาเลยถนนมันเอียงขวาหรือว่ายังไง
เอาถนนมันเอียงเนาะ <laughs> ถนนมันเอียงมันก็ต้อง
ว่าอยู่
เอียงตามเหรอเนาะ
ว่าผมตาเอียงโอ้โห เราเบรกก่อนนะทุกคนนะโอ้ไม่มาละ
โหล็อกกี้เราไม่แรงเลย
ผมก็แรงพี่เชื่อผมสิ
ไม่แรงเลยครับผมล็อกกี้เรา
ระดับ แรงโอ้ยผมชนตาช่าง มาผม หัวฮีโน่พวงมาลัยอีซูซุ โคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยครับน้องๆ
รถประกอบ รถประกอบย้อมแมว
ไม่ได้ซื้อจากศูนย์นะทุกคนนะซื้อจากอู่แถวบ้านมาแล้ว
รถประกอบย้อมแมวครับ ไม่ก็แบบว่าพวงมาลัยฮีโน่มันหาไม่เจอไงซื้อมาแล้วหาไม่เจอก็เลยจับของอีซูใส่ก่อนไง
เอาแบบว่าใช้งานได้ก็เป็นพอ
เออใช้งานได้ก็พอโถ
ของไม่มียี่ห้อเลยอ่ะ
ล้อฟรีครับผม burn ยางโชว์ครับนี่เกมทำได้เปล่า burn ยางโชว์ <laughs> โอ้
ครับเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักนะครับผม รถหนักมากทุกคนตอนนี้ แต่รถเราก็ชิลจัดเลยอะทุกคนนะ
เหมือนทรายมันทะลุลงด้านล่างเลยว่ะ
น้ำหนักของผมตอนนี้890 กิโล
รถพี่ใส่อย่างเยอะเลย
65 โล 65 โล เดี๋ยวเราจอดรอพี่ไม้นะทุกคนนะ ไม้กำลังมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วรถพี่ไม้มาแล้ว โอ้เขาไม่ชั่งน้ำหนักอะไรเลยนะทุกคนนะ
เอาเท่าเดิมครับผมเท่าเดิมพี่นับเม็ดทรายอยู่
อย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่นับเม็ดทรายอยู่ว่าเม็ดทรายหลังรถพี่มีเท่าไหร่เที่ยวสองพี่ก็เลยแบบว่าใส่เท่าเดิมไง
โอ้โห
อะไรเกมทำอะไรอ่ะ
พี่ไม้เขาจะไม่ให้แซงเลยนะทุกคนนะ
เกมทำอะไรอ่ะโอ้โห
เออ
โอ้รถเราไม่แรงเลยแล้วเราใส่มาเยอะกว่าน้อยเกมอีกครับ
รถเราเข้า
<laughs>
รอบเครื่องรถเรามาแล้วทุกคนนะ
รอบเราไม่มาเลยอะ
<laughs> รถเราแรงจัดเลยทุกคนตอนเนี้ย
รถเรามันเน้นความแรงครับเน้นดันเข่าครับผม รอบเฟืองช้าครับรถเรา เน้นแบบว่ากำลังแบบมหาศาลนะครับไม่เน้นความเร็วเน้นกำลังครับ เน้นแรงม้า มหาศาลเลยคันนี้
รถผมก็แรงนะพี่ รถผมก็ขึ้นไปไหวทุกเนินนะพี่ผมได้ทุกเนินอ่ะ
ใช่เปล่า
ผมได้ทุกเนินเนี่ย ตายเหยียบนะทุกคนตายเหยียบนิดเดียว
โหเกม จะเทสุดเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวเกมเทก่อนเลย เบาหน่อยเบาหน่อย
ไม่น่าจะสุดพี่ อีกสักนิดนึง ไปแล้วได้ไหมโอเคสุดแค่นี้พี่แล้วผมหน้ารถพี่พอดีเลย
ของพี่ก็น่าจะสุดพอดีอ่ะ
พอดีปิ๊ก
วิศวะไงวิศวะมาดูงานเองไงพอดีเลยอ่ะ
ตัวกาก
ดูแล้วก็เทเอียงด้วยนะ <laughs> เกมเทโคตรเอียงเลยว่ะ
เอาตาผมไม่ตรง ตายแล้วผมตายเอียงแล้วทุกคนนะเดี๋ยวให้พี่ไม้เข้ามาครับผม
เฮ้ยสุดพอดีอ่ะชิบหายแล้ว สุดไหมสุดไหมเฮ้ยมันสุดพอดีอ่ะเกม สุดพอดีสุดพอดี พอดีเลยพอดีเลย อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ไปเอารถเกรดมาก่อน
โอเคครับผม
รถเกรดนี่พี่จะขับมาเลยหรือว่าใส่หารถเบสมาดีวะ
ขับแบบไหนมาไวกว่ากันนะพี่
ขับมาเองดีกว่าเนาะอยู่ใกล้ๆเองอ่ะ
ใช่พี่ขับทางไหนไกลกว่าเราก็
เดี๋ยวเราขับมาครับ
ระหว่างนี้เราก็หามุมถ่ายรถของเรานะผมไปทำปกนะทุกคนนะ เราก็ถ่ายมาเยอะนะทุกคนนะโอเคครับผมรูปนี้รูปสุดท้ายของปกเราละ เรารอพี่ไม้มาทุกคนระหว่างนี้เราก็ ทำอะไรว่างๆไปเอายาวๆผม
<laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะดิ
ใช่ไม่มีอะไรทำเลยพี่ตอนเนี้ย
<laughs> ตายตาย <laughs>
เหงามากเลยนะทุกคนนะตอนนี้
โอเคเดี๋ยวพี่เอารถเกตไปก่อน อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <coughs> มาฮะ พร้อมครับผม อันนี้ตั้งผ่านไปตั้งแต่อยู่บ้านเลยอะ รถเกตด้วยแรงเลยโอ้โห
ผมมาแล้วผมกำลังจะไปหาพี่ มีเสียงแต่ด้วย
เกมเอารถบดอันนี้ก็ได้นะ
แต่
เกม
โอ้โหพี่ไม้แล้ว
ถ้าเกมไม่มีอะไรทำเกมขับรถบดก็ได้นะ
พี่จะถึงเนี่ย เออ
<laughs> เกมบอกว่าแบบไหนมาไวกว่ากันอ่ะเนี่ย
เอาใส่เรนเดอร์ผมว่าน่าจะไวกว่านะผมว่านะ
<laughs> โอ้ เกมขับรถบดมาก็ได้ เกมไม่มีอะไรทำอีก
<laughs> ขี่รถบดก่อนนะทุกคนนะขี่รถบดก่อนนะที่สุดนะครับผม ขี่ไปเลยพี่ เดี๋ยวเราเอาหัวลากรถพี่ไม้ขนไปนะผม ขี้เกียจขับไปแบบนี้ช้าแน่นอนนะผม รถบด
เออ <laughs> ดูพี่ดิ มานี่ เฮ้ย มาเลยครับก็มาเลยครับเดี๋ยวเราเกตไปตั้งแต่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่ต้องค่อยๆเกตไปอ่ะไม่งั้นคือเดี๋ยวมันพัง โอ้โหเกมเรียบกริบเลย พอดีแหละเกมเอารถบดมาบดพังกว่าเดิมอีก
แน่นอนพี่พาพังแน่นอน แล้วอะไรเนี่ยในรถบดมีคนขับอยู่ด้วย
ใช่เหรอ
ไอ้เป็นโมเดลของใครเป็นโมเดลของตัวหุ่นที่มันมาแต่แรกนะพี่
มันซ้อนกันอยู่เหรอ
เวลาเราขึ้นไปมันก็ซ้อนกับตัวของหุ่นนะพี่มองซ้อนเลยพี่ อ่าโอเค
ตอนนี้พี่กำลังเกตอยู่ ด้วยความเรียบโอ้โหเอาตลับน้ำมาวัดได้เลยเนี่ย
ครับผม ผมกำลังไปผมกำลังซิ่งไป แหม ไม่หล่นด้วยโคตรตึง แม้ไปถึงนู่นตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้
โหตรงนี้เกมเทเอียงว่ะ
พี่เกดเข้ามาได้พี่ตับใบผ่านตับใบผ่านเลยพี่
โหไม่เอาดีกว่ายากไม่เป็นไรมันเรียบอยู่ เดี๋ยวพี่เกตกลับไปทีนี้ ดีแหละเกมเอารถบดมาอ๋อมาแล้วมาแล้วคุณน้อยเกมมาแล้ว
สตาร์ทอย่างนานนะพี่รถคันนี้
อุ้ยสุดพอดีเลย โอ้วิศวะมาเองก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ คือผมก็ไม่อยากคุยสักเท่าไหร่หรอกนะครับอุ้ยเชี่ย ล่วงเลย ลืมดู
เอาเกเตอร์ เกเตอร์ไปแล้วทุกคน
ลืมดูทางอ่ะยัดเก้
พี่ดูรถผมดิพี่โอ้ขับอย่างชิวอ่ะ
เดี๋ยวหัวทิ่มเลยทุกคน ชิบหายแล้ว ขับลงไปแม่งเลย โหวิศวกร
โคตรชิว
ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
<laughs> ดูรถบดเราดิทุกคนโคตรชิวอ่ะ
เอาเกมอยู่ไหนวะ
ขับมาตรงนี้สุดทางเลย
อ๋อ
ขับไปต่อ
<laughs> แค่เริ่มบทได้แปลกๆว่ะ
ก่อนพี่นะพี่โอ้พี่ไป
แม่งถอยหลัง ถอยหลังแรงกว่าเดินหน้าอีกรถอะไรไม่รู้
ไปพี่
ไปเกมหน้าไปก่อนเลยให้พี่ไปก่อนเหรอ
พี่ต้องไปก่อนพี่ต้องเกตก่อน
อ๋อเหรอ โอเคครับได้เลยโอเคเกมอย่าเพิ่งมา เฮ้ยดีอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวเด็กเกม แหมเฮ้ยเรียบอยู่เรียบอยู่เรียบอยู่ เราต้องค่อยๆเกตไปครับ แบบนี้เลย สวยงาม มันบดลงไหมอะเกม
ก็เสียงว่าลงอะพี่แต่ที่แน่ๆคือ
<laughs>
ผมขับมาได้ อะไรเนี่ยลูกพี่รถคันนี้บั๊กบั๊กกินแล้วพี่ขับไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
รถขับไม่ เมื่อกี้ผมเปิดอะไรสักอย่างแล้วมันบอกว่า คอมเฮดเทคอะไรเนี่ย ยกเลิกยังไงเนี่ยผมก็งงไว้เนี่ยตอนเนี้ย ผมเริ่มงงแล้วนะ
โหเรียบกริบเลยทุกคน เรียบมากครับเรียบมาก
เอาพี่รถบดขับไม่ไปพี่
เดี๋ยวพี่ไปลองเดี๋ยวพี่ไปลอง
<laughs>
อ๋อ
เมื่อกี้ผมเปิดเหมือนบอทมันขับอะไรสักอย่าง อือหายยังอือ
ไหนไหนไหน
โอเคขับได้แล้วพี่ผมขับได้แล้วเมื่อกี้ผมขับไม่อ๋อพี่
เอาเหรอ เอา <laughs> เออล่วงอ่ะรถเกียร์ล่วงไม่หงายท้องเลย
เออ โอ้รถคันนี้ดึงดังดึงดังอย่างกับหนอนเนี่ย
<laughs> ไหนไหนไหนพี่ลองขับมั่งพี่ลองขับมั่ง
ขับยากอยู่
ทำไมพี่วิ่งช้าจังวะ
แต่ล่าสุดควบคุมรถไม่ได้ไง
ไหนไหนไหนเดี๋ยวพี่ลองมั่งอ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไหนเกมวางก่อน ไหน
เนี่ยลองขับดูพี่
โอ้ยังโหล เกมไปกดตัวอะไรป่ะเนี่ย
ผมกดตัวเฮดตัวเดียวพี่มันก็เป็นเลยอะแต่เมื่อกี้ผมขับได้นะ แต่ล่าสุดผมขับไม่ได้ละ
ชิบหายแล้วดับเครื่องไว้ได้ด้วย <laughs> เหี้ยรถอะไรวะเนี่ย
นี่ผมก็ดับได้แล้วพี่รถบัส
อ้าว
อ้าวทีนี้ทำไง
ขยับไม่ได้ <laughs>
อ้าว ขยับไม่ได้แล้วพี่เอาผมว่าน่าจะพังแล้วแหละพี่น่าพังไปแล้วแหละ
โอ้พอพอพอ พอพอโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
น่าพังไปแล้วจอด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 
ดับเครื่องได้ไหมไม่ได้
ได้พี่ได้ ไป
อ่า โอเคทุกคน
พังไปแล้วทุกคน
ก็รถบดพังไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเอาไปขายของเก่าอะ <laughs> โอ้ อะโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรา เอาทรายรองพื้นไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังก็น่าจะทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปูยางมาตอยนะครับผม ก็รอติดตามแล้วกันครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ